เลขท้ายประทัดไอ้ไข่ถูกติดหลายงวด สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ข่าววันที่ 5 พฤศจิกายน 63 เวลา 14:57 นาที เลขท้ายประทัดไอ้ไข่นะคะ มาแล้วเลขปลายหางประทัดไอ้ไข่วัดสนามชัย กระแสดีหลังให้โชคหลายงวดติดนะคะ วันที่ 5 พฤศจิกายน 63 นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง พระอาจารย์สมหวัง ญาณสัมปันโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัยและลูกศิษย์ได้ทำนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ไอ้ไข่พร้อมกับทำการบวงสรวงจุดประทัด ทายแขวนไว้ที่บริเวณคอไอ้ไข่เห็นชัดเจนนะคะ ได้เลข 862 นะคะ เลข 3 ตัว แล้วก็เลข 2 ตัว 54 ค่ะ ชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่พลาดนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงนะคะ ไอ้ไข่วัดสนามชัยให้โชคนะคะ เลขปลายประทัดที่แขวนบริเวณที่คอไอ้ไข่ถูกมาแล้วหลายงวดติดต่อกันยังเป็นกระแสแรงที่ต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะ โศกไผโศกมันเนาะจ้ะเนาะ862นะคะ แล้วก็54ค่ะ สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็นำมาเสนอนะคะเนาะอันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 63 แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ